สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับก็วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 จัดไปอย่าให้เสียนะครับทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะครับวันนี้ก็ยังเป็นในระบบปิดอีกเช่นเคยนะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับสนับสนุนหลักมาโดยตลอดต้อง 5G Bet 11 นะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการช่อง7สีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกสิกรนายกเอท่าศาลาหรือฉลามดำหรือมดคันไฟสวิมลรัตน์และสะพานป่ามวยจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายสโชคมีชัยนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือครับอำนาจเดชศิษย์นายกโมดทุ่งสงนะครับชกกันที่พิกัด112 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านกสิกรนายกเอท่าศาลานะครับชั่งน้ำหนักได้112 เท่าพิกัดพอดีส่วนอำนาจเดชนะครับ ศิษย์นายกโมดชั่งน้ำหนักได้ 112.7 ลดไป 0.7 นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้าน กสิกรนายกเอท่าศาลานะครับก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับก็มี ชนะบ้างชนะเยอะกว่าแพ้นะครับก็ แพ้คะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแพ้คะแนนยอดบัวงามไดมอนด์ 98 เมื่อที่ 7 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดนะครับแล้วก็แพ้คะแนนสุดหล่อออสตึกแดงเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิด แล้วก็โดนชูสวนด้วยนะครับวันนั้นแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนเมื่อที่ 20 มีนาคม 2564 ที่ลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกสิกรนายกเอท่าศาลานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอำนาจเดชศิษย์นายกโมดทุ่งสงกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับก็ชนะคะแนนพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธเมื่อที่ 14 กันยายน 2563 ที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ชนะคะแนนฟ้าเพชรเลือด8ริ้ววันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็แพ้คะแนนเพชรนำชัยวิรพลมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนพลอยขาวจอพัชริยากีฬาสยามเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน อำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงนะครับ ครับซ้อมที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับมวยคู่ที่1ในรายการนะครับผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเตะต่อยซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งบุกดูดันปลายแรงแซงทางโค้งครับมวยตัวนี้ผมมองว่าน่าจับตามองนะครับแข็งแกร่งและก็เหลี่ยมตัวดีแล้วก็ซ้อมที่ค่ายอันสุขุมวิทโดยมีพี่อันสุขุมวิทคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับวันนี้ลองไปนะครับคู่ที่1ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอำนาจเดชสิทธินายกโมดทุ่งสงนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามขาวสิทธินายกโกะท่าทรายหรือตอหมอศรีหรือสจเล็กเมืองนนท์นะครับนักชกจากนครราชสีมา ก็ซ้อมที่ค่าย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับของเสียแขกดูแลดีบำรุงถึงแน่นอนก็มีเสียโจโจ้คอยดูแลอีกครั้งหนึ่งครับถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับก็วันนี้ต่อยกันที่พิกัด 126 ปอนด์เจอกับทางด้านพันศักดิ์ววันทวีหรือไดมอนด์98ครับ ชกกันที่พิกัด 126 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านฉลามขาวสินนายกโกท่าทรายชั่งน้ำหนักได้ 126 เท่าพิกัดพอดีส่วนพันศักดิ์ววันทวีนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.2 ลดจุด2นะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิครับเดี๋ยวเราดู3ฟอร์มหลังของทางด้านฉลามขาวนายกโกท่าทรายกันบ้างครับชนะคะแนนทรงกฎน้อยสอเดชพันธ์เมื่อวันที่29 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาเมื่อวันที่15 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนวรพลสิทธิ์เกียรติชัชนันนะครับเมื่อวันที่13 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิดครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านฉลามขาวสิทธิ์นายกกท่าทรายนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพันศักดิ์ววันทวีกันบ้างครับฟอร์มหลังของทางด้านพันศักดิ์แทนให้กับยอดเพชรพอเจริญแพทย์เมื่อวันที่11 มกราคม 2562 ที่ลุมพินีชนะคะแนนเพชรเล็กเกียรติชัชนันเมื่อวันที่21 มีนาคม 2564 ที่จังหวัดนนทบุรีไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนหานสอศักรินเมื่อวันที่30 มีนาคม 2564 ที่จังหวัด101นะครับครับสำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านฉลามขาวสิทธินายกกท่าทรายหรือตอหมอศรีหรือสจเล็กเมืองนนท์นะครับพี่ชายของเจ้าเสือภูมิบูมเด็กเซียนครับซ้อมที่ค่ายพีเควันนี้ผมออกไปเพราะว่าฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงเข่าในยัดไส้เข่าในอาชีพเหนียวแล้วก็ฉลาดหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกมวันนี้คู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านฉลามขาวสิทธินายกโกท่าทรายครับให้ไป5ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียเลยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่3ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไทยสจเปียกอุทัยหรือเพชรมรกตสกัลยาณีนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วันนี้เจอทางด้าน มวยฝีมือดีครับแสงมรกตพอเจริญแพทย์หรือยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์หรือเจ้าลำลูกกาอสุเมธเก่านักชกจากนครราชสีมานะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด132 ปอนด์นะครับเจอทางด้านไทยสจเปียกอุทัยนักชกจากสุรินทร์นะครับเมื่อเช้านี้ไทยสจเปียกอุทัยชั่งน้ำหนักได้ 132.6 ลดไป 0.6 ครับส่วนแสงมรกตพอเจริญแพทย์ครับชั่งน้ำหนักได้136 132นะครับโทษที132เท่าพิกัดพอดีครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน ไทยสจเปียกอุทัยกันบ้างครับฟอร์มหลังก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับก็ชนะน็อกซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 ที่เวทีมวยอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนเดชฝั่งโขงจอห์นเอ็มเอวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ที่พีทีวีแล้วก็ไฟ ล่าสุดนะครับชนะน็อกเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2564 ที่พีทีวีครับก็ชิงที่ 3 ครับมวยมัน ท็อปวันพันดุนะครับครั้งที่ 2ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านไทยสจเปียกอุทัยเดี๋ยวไปดูฟอร์มหลังของทางด้านแสงมรกตพอเจริญแพทย์กันบ้างครับก็ฟอร์มหลังก็ แพ้คะแนนให้กับกำชัยพอหลักบุญเมื่อ 15 ธันวาคม 2562 ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนณรงค์ชัยสิทธิ์จอมยุทธเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะน็อก ขุนพลน้อยพยัคฆ์คำพันธ์ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2563 ที่จังหวัดนครราชสีมาไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเข็มพลันชัยเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 ที่วิกหมอชิดครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมอยากจะให้รองไปที่ทางด้านแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับฝีมือดีต้นนี้ยกกาดตั้งกาดไว้สูงครับวันนี้ผมมองว่าแข้งซ้ายของแสงมรกต ต้องเนียนตาครับวันนี้ขวางหน้าปั้มในดีกว่าครับหลักเหลี่ยมดีกว่าฝีมือดีกว่าลองไปนะครับคู่ที่ 3 ในรายการผมออกรองไปที่ทางด้านแสงมรกตพอเจริญแพทย์นะครับแล้วก็ไปตอนคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทช่อง7สีของจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์ครับหรืออิมิเนนแอร์หรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับนักชกจากอุบลราชธานีวันนี้เจอทางด้านมวยรุ่นน้องนะครับก็เป็นบ้านเดียวกันนะครับโชคพันล้านพอหลักบุญหรือบังตอสอสิริวัฒน์หรือโชคเพิงฤทธิ์พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับนักชกจากอุบลครับเป็นมวยรุ่นน้องบ้านเดียวกันนาวีแบตเมืองดอกบัวอุบลราชธานีวันนี้ชกกันที่พิกัด115 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้จอมโหด ครับก็ชั่งน้ำหนักได้115เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนโชคเพิงฤทธิ์พอหลักบุญชั่งน้ำหนักได้ 115.3 ลดไปจุด3ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับวันนี้ผมมองว่าแชมป์เปลี่ยนเอวแน่นอนนะครับ เข็มขัดกระเด็นมาอยู่เมืองดอกบัวเหมือนเดิมแต่ว่าอยู่กับมวยรุ่นน้องครับครับฟอร์มหลังของจอมโหดนะครับแพ้คะแนนเขี้ยวพลันชัยวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ชนะคะแนนเขี้ยวพลันชัยวันที่ 6 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสมหมายสสมหมายวันที่ 10 ธันวาคม 2563 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อก เทียดจากสปป.ลาวเมื่อที่ 6 มีนาคม 2564 ที่เดอะบาชาเธียเตอร์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดอีมิเนนแอร์หรือเสริมพรวิวัฒน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านโชคพันล้านพอหลักบุญกันบ้างนะครับหรือบางต่อสต่อศิริวัฒน์หรือโชคเพิงฤทธิ์พีเคแสนชัยครับกันบ้างนะครับมาดูฟอร์มหลังของโชคพันล้าน ครับกันบ้างนะครับก็ แพ้น็อกให้กับยอดพจน์นอนุวัฒน์ยิมเมื่อที่ 2 มีนาคม 2563 ที่ราชดำเนินและก็ชนะคะแนนเพชรสมจิตจิตเมืองนนท์เมื่อที่ 15 สิงหาคม 2563 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสมหมายสสมหมายเมื่อที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับแล้วก็ชนะคะแนนอิทธิพลสิงห์มาวินเมื่อที่ 18 ธันวาคม 2563 ที่จังหวัดสงขลาไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน เพชรสมหมายสสมหมายเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 ที่ราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับนักชกรุ่นน้องเมืองดอกบัวนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับสูงใหญ่ยาวครับวันนี้อาศัยลูกขวางหน้าค้ำแทงเหลี่ยมตัวดีเข้าหักแทงหมัดศอกแรงบูดุดันหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับอาศัยร่างกายดีความสดความห้าววันนี้จะกระชากเข็มขัดจากมวยรุ่นน้านะครับจอมโหดเสริมพรวิวัฒน์วัดนี่ใส่เอวตัวเองให้ได้แน่นอนนะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกรองไปที่ทางด้านโชคพันล้านพอหลักบุญนะครับขอท่านโชคดีมีชัยนะครับรับทรัพย์กลับบ้านแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งใน YouTube ให้กับปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟด้วยนะครับสวัสดีครับ